คำพูดจากจาดอน ซานโช่ ที่ได้ถูกยืมตัวกลับไปใช้งานในโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ลีกบุนเดสลีกา บ้านหลังที่เขาเคยจากมา <laughs> โดยจาดอนได้กล่าวว่า ตอนที่ผมเข้ามาในห้องแต่งตัวของดอร์ทมุนด์ ผมรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ผมรู้จักที่นี่เป็นอย่างดี ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมสนิทกับแฟนบอลที่นี่มาก และผมไม่อยากหายไปจากพวกเขาเลย ผมรอแทบไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอกับเพื่อนร่วมทีมอีกครั้ง ผมจะลงสนามไปเล่นฟุตบอลด้วยความดีใจ มีรอยยิ้ม และใบหน้าที่สดใสอีกครั้ง ผมอยากยิงและแอสซิสต์ให้ได้ ดอร์ทมุนด์เป็นบ้านของผมหลังแรก และผมก็ไม่รู้ว่าที่อื่นจะต้อนรับผมอย่างนี้อีกไหม โอ้โห นี่คืออาการเจ็บจี๊ดสำหรับแฟนบอลที่ได้ยินเขาพูดแบบนี้ และแมนยูไนเต็ดจะต้อนรับเขากลับมาหรือเขาจะอยากกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหรือเปล่าก็รออีก 6 เดือนดูว่าสำหรับจาดอน ซานโชเขาจะมีปฏิกิริยาต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไง นี่คือคำพูดของเขาที่ผ่านมาสำหรับจาดอน ซานโช